รุก Channel
สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย
สวัสดีพี่น้องนักโขกหมากรุกไทยทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel เช่นเคย วันนี้นำแต้มบุก เอ ไอ มาเป็นแนวทางในการศึกษาและก็รับชมเพื่อความบันเทิงกัน ขาว เอ ไอ แดงเป็นผู้เล่น PlayOK แต้มพันหก โอ้โห เดี๋ยวมาดูกันว่าจะดุเดือดแค่ไหนครับสำหรับไฟนี้ เอ ไอ เลือกเปิดเม็ดครับผม มา น่าจะจัดกันหนักครับสำหรับคู่นี้ เอ ไอ เลือกใช้เบี้ยคู่กลาง เปิดม้ายงขวามาสู้เลย มา น่าจะออกเป็นม้าเทียมครับสำหรับ เอ ไอ แต่หมากแดงชัดเจนเลือกใช้ม้ายงขวาขุนใน อ่ะสามเบี้ยไปเลยจ้ะ อย่างนี้ กินตัดไหมอ่ะยังครับ อ่ะ เลือกเน้นโครงสร้าง กินตัดไปเลยครับสำหรับ เอ ไอ ใช้ม้าสับเข้ามา โอ้โห เรียกว่าใช้ม้าเปิดหน้าขุนเลยนะ <laughs> เอาครับ อย่างนี้ก็โดนเสียบครับ พันหกจะต้านทานไหวไหม เอ ไอ ก็ขยี้หน้าขุนเลย อุ้ยใจเย็นครับแม่ขุนแกล้งตายครับ ซ้อมไว้ก่อน <laughs> นี่เอาละจังหวะนี้ อ่ะเลือกใช้ม้าเทียมจริงๆ อ่ะถอยครับ ฮวงจุ้ยไม่ค่อยดีครับ ต้องถอยขุนก่อนสำหรับคู่ต่อสู้ เอ ไอ ปูเบี้ยคู่ริม ดันเลย ถ้าไม่ดีครับ ถอยก่อนตั้งหลัก เอ ไอ จับเรือครับผม โอ้โห วิ่งมาตำแหน่งนี้ ยึดครองแสนแสบไปก่อน มีแท่นทำไงดีผู้เล่น PlayOK อ่ะจะลองอะไรแอด อ่า ยืนแท่นเลย มากลางปีกเลยครับ จังหวะนี้ถอยโคน ดูว่าจะถอยมาเสียบหรือเปล่า จังหวะนี้จับม้า อ่ะ มีพิรุธอีกละ แต้มนี้ เอาไงดีเนี่ย ผู้เล่น PlayOK เอ ไอ เดินมาจังหวะนี้เหมือนมีพิรุธ อ่ะ ไม่สนครับ กินเข้ามาเลย อ่า ก็เปิดหน้าขุน เอ ไอ เหมือนกัน มาสิ คิดว่าพันหกใน PlayOK หมูหมูเหรอ เอ ไอ โอ้โหจะจับกินครับ นี่แน่ขุนผูกซะเลยเป็นไง อ่า ถอยมาครับ อืม เสียบไม่โดนครับสำหรับคนขาวม้าหลบไปก่อน อ่ะจังหวะนี้เอาเรือมาป้องกัน เอ ไอ เติมเม็ดขึ้นไป ยังเหนียวอยู่ เอ ไอ มาจะเจาะเบี้ยคู่หน้าขุนแดงยังไงอยากจะรู้เหมือนกัน จังหวะนี้ครับผมโอ้โหเส้นเม็ดเลยจ้ะ <laughs> เอ ไอ ครับอ่ะทำไงดีผู้เล่นไปโอเค อ่ะใช้เบี้ยกินตัดเข้ามา หวดเข้าไป ถ้าจะไม่ค่อยดีแล้วอย่างนี้ โอ้โหดูครับแต้มนี้ อ่า เอายังเหนียวอยู่ เอ ไอ เดินโคนผูกจังหวะนี้ไอกินตัดเรือออกไปก่อน ลูกทีหนึ่ง ใช้ขุนกิน จับเรือ ฟาดไปทีหนึ่ง ยังเหนียวอยู่ เอ ไอ โอ้โหจังหวะนี้ครับม้าซ้อน โอ้โหแต้มนี้ถ้าประมาทนี่อาจจะเสียหายได้ครับสำหรับฝั่งแดง ดูว่า เอฟ ซี เอ ไอ หรือผู้เล่นที่มีความชำนาญเห็นแต้มนี้หรือเปล่าถ้าเราเป็นหมากสีขาวจะบุกตรงใจกับ เอ ไอ หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เอาไงดีผู้เล่นโอเค อ่ะ เหมือนปีกขวาโล่งๆครับเอาเรือมาเล่นซะหน่อยนะ อ่านี่มันขุดบ่อล่อเรือหรือเปล่าครับเนี่ยคนตัวนี้ เอาครับ แต้มนี้ยังไงก็ต้องเข้าครับ กิน ใช้เรือครับผมลูดเข้าไป อ่า สวน จังหวะนี้กระโดดหนีครับ อ่ะคว่ำเลย อ่า แต่ม้าผูกอยู่ ไอ้ไม่สนครับปล่อยเบี้ยเลยครับผม ไล่ม้า ม้าฟาดไปทีหนึ่ง โอ้โหแลกกัน ไปครับ หนีโคน อ่ะไล่เรือ ไม่กลัวครับเติมโคนเข้าไปโอ้โหแต้มนี้ อ่ะ จะแลกม้าหรือเปล่าช็อตนี้ หรือจะอะไรถ้าเราเป็นหมากสีขาวทำไงดีอ่ามันมีแต้มหงายเบี้ยครับ เสียบเข้าไปลูก เริ่มกระสับกระส่ายครับสำหรับขุน แดงโอ้โหโดนแต้มนี้ไปอีกเปี้ยงเข้าให้ โอ้โห เอ ไอ ครับ โดนค่อมโคนเข้าไป ทำยังไงดีเนี่ยผู้เล่นไปโอเค พันหกปาดเหงื่อแน่เลยครับแต้มนี้ อ่ะมันก็ต้องกินครับ อย่างน้อยก็มีอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านครับอ่ะกินโคนลุก อ่ะกินม้าลุกอ่ะจังหวะนี้ ร้ายจริงๆอ่ะเดินขุนหลบตากดเรือแล้วก็บุกด้วย กิน กิน อ่ะกินอีกเอา ใครจะอิ่มก่อนกัน ฟาด ดูครับ ขุน กินโคน โอ้โห อ่ะตีโต้หน่อย ไม่ให้เบี้ยครับอืมเหนียวจริงๆ ไปครับขุนบีบ ลูดเรือมานี่ จังหวะนี้เอ้าฟาดไปทีหนึ่ง กระโดดหลบมานี่แม่นี่มันหลบมาเข้าซองชัดๆทำยังไงดีอ่ะลุก ไอไอนี่ก็ สไตล์หมาหยอกไก่ครับลุก เอาสิเสมอไหมไอไอเอาเปล่า อย่าบอกไม่เอาครับ หมุนม้ามานี่ แต่ละแต้มเป็นการป้องกันตาเรือลุกด้วย เหนียวตับเลยครับอ่ะขอเบี้ยตัวหนึ่ง ไอบอกอ่ะเอาไปเลยโอ้โหแต้มนี้เจ็บปวด ทำยังไงดีเอา ยังฟาดได้อยู่ ช็อตนี้ โดนส่วนเข้าไปครับโอ้โห แต่ยังกินตัดม้าออกไปได้ครับ กิน มอบตัวไหมผู้เล่นไปโอเค จะรออะไรละแอดจังหวะนี้มอบตัวไปตามระเบียบครับผม โอ้โหสุดจริงๆครับ เอ ไอ ในกระดานนี้ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากลยุทธ์หมากรุกไทยกันขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านและขอขอบคุณพัฒนาโปรแกรม เอ ไอ ครับชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์เป็นแฟนพันธุ์แท้กดติดตามพบกันในกระดานหน้าครับสหายนักโขกทุกท่าน